นี่อะไรแพ้เลย
เนื้อเขมรแท้ดิ 100% โอน12 ล้าน
โอ้ยเฮียอะไร12 ล้าน
โอ้ยมันบ้านี่มันแท้ตาปาก
เจ้าของเดียวกัน พระแท้นะครับผมบอกให้เลยพลึบ อ๋อเป็นเซียนพระเหรอเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นพิมพ์ปาวเลศเหรอเออพิมพ์ปาวเลศเว้ย
ไม่ยิงดูเนี่ยนั่นน่ะเรียนถามพูด
อันนั้นพิมพ์ใช่ไหม เจ้าวัดเจ้าฤาษี
นะเป็นไปได้
ไม่รู้
แต่ไม่ถึงขนาด นั่นน่ะ
โอ้โห
พวกนี้มัน
อายุมากกว่าบ้านเราทุกองค์เลยทุกองค์
เหรอพวกนี้เป็นพันไหม
บางองค์ถึง
อย่างเงี้ยเป็นพันไหม
แต่นั่นถึง แรงดูดิอย่างเงี้ยมองไปในต่างศิลปะเลยเนี่ยเห็นไหมดูไม่แสง องค์เครื่อง องค์นี้เก๋
ในอยู่ในรังค่อยๆยกออกมาแกะลงลง นี่อะไรแพ้เลย
ก็ไม่แท้ดิ 100%
อันนี้มันเป็นฝาหม้อน้ำมนต์นะเนี่ย
อันนี้โทวา
มันเป็นฝานะ นี่ทวา
นี่
อ๋อนี่ลพบุรี
อันนี้ดู
อันนี้มันเป็นฝาเฮีย
อันนี้เขมรนี่ลพบุรีเขมร
ฝาคนโทแบบ
เองดูเนื้อดิ เองดูนะถ้าเนื้อเขาออกส้มส้มส้มนะต้องส้มแล้วเว้ยเก่าจริง เนื้อเขมรอย่างนี้ต้องส้มส้มนะอย่าเหลืองนะถ้าเหลืองยุคหลัง เองเคยเห็นใช่ไหมส้มส้มอย่างเงี้ย
เคยเห็นนี่แหละไม่เพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยต้องเนื้อส้มส้ม
แล้วห้องพระเราโต๊ะเตอร์อะ
ทั้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม ขายไม่ได้ทำไมก็กูจะขายทำไม
ไม่ใช่แล้วเฮียจะรีบไปแล้วเหรอเนี่ยผมไม่อยู่ผมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่อยู่บ้านนี้เหรอ
อยู่ อยู่นี่ก็ รับต่อหน้าพระอะไรอยู่แน่นอน อาจจะชุดนี้ไปเสร็จเฮ้ยโอ้โหเฮียมีชุดนี้นี่หว่าอะไร เฮ้ยผมบอกเลยทีเรากาแฟเย็นไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเอา
ตรงนั้น
เอากาแฟเย็นนะ
นั่นแหละ
ผมเปิดร้านกาแฟอยู่ตรงหมู่บ้านอ่ะ
ที่ไหน
เลี้ยวซ้ายมาตรงปลายจวักร้านกาแฟผม ติดกับปลายจวักเลย
เลยเบอร์ว่าเราเนี่ย
หมู่บ้านเราแหละแล้วก็เลยไปใช่ป่ะมันจะไปถึงปลายจวักอ่ะแล้วก็มันเข้าไปเลี้ยวไปปุ๊บเจอร้านกาแฟน่ะร้านผม แล้วก็ผมซื้อที่ข้างหลังไว้ตรงนั้นน่ะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ก็เปิด8 โมงถึง5 โมงเย็น ผมไม่ชอบให้คนแบบเดินผ่านพระไง
ดีแล้วดีแล้วลองดีแล้วดียืนไปสูงท่านก็ไม่ดี ยืนไปตัวเอวยังสูงท่านอีก
ขนพระมานี่เจอสองคนแล้วเนี่ย
ฮะ
คนแรกพี่ตีตื่น
อ๋อผมไม่ได้หรอกผมวางพื้นผมยังไม่ให้วางเลย
คนที่สอง คนที่สองพี่โทนี่แหละ
เราอยู่กับพระ
ผมเจอครั้งแรกที่ริเวอร์ เปล่านี่คนนี้
เราทำมาหากินกับพระ
ผมเลยบอกทุกคนว่าถ้ามาบ้านผมอย่าวางพระกับพื้นนะ ทีนี้บ้านพี่โทนเหมือนกันห้ามวางกับพื้น
เราหากินกับพระเราก็ต้องทำให้ท่านดีๆ
ครับ
เรามีชีวิตขึ้นมาได้ก็เพราะพระนี่แหละ
ครับ
เอาหลังต่อ
สองโต๊ะ
เลย
กลางสองโต๊ะกึ่งกลางสองโต๊ะ
เอาขึ้นเลย ขึ้น ได้โอเคนั่นแหละได้เลย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
โอเคเดี๋ยวจบ โอเคพอแล้วล่ะ
โอเคพี่โทนอย่างนั้นสวัสดีพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปโอเค
ครับผมครับผมครับ
ที่มีตัวเลขนะกลุ่มนี้หนึ่งกลุ่ม ไอ้พวกชิ้นใหญ่สองกลุ่มอันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งนี่จีนกลุ่มหนึ่งเขมรอีกกลุ่มหนึ่งอีก
พระรุ่นใหญ่นี่ใจต้องนิ่ง ตัวเป็นนาคนะ
เป็นเงินได้เป็นทองคำ
เป็นทองเหรอ
ทอง
มันแดง
ทองโถไม่แดงก็ไม่ใช่ทอง
หน้าดึงออกที่ไหน มีหัวใจนะ
โทน12 ล้าน
โอ้ยเฮียอะไร12 ล้าน
กองนี้กองเดียวก็มี3 ล้านกว่า อย่าซื้อแพงเนี่ย3 ล้านกว่าไอ้ดูเขมรนะพวกนี้อายุ อันนี้จีนจากนอกจริงไม่มันไม่ล้อไม่ก๊อปจีนจริงๆ
เข้าใจแต่ว่ามัน
อย่างเงี้ย พระหมดซื้อไม่ได้ไม่มีที่ไหนขายมีที่เนี่ยที่กูได้มาเนี่ย นี่ของกูจริงนะ อันเนี้ยแม่งเชื่อแผ่นนี้คือมัน200,000แผ่น เนี่ย
อะไร แผ่นยังไม่
ก็มันซื้อมาแล้วเป็นนี้คือมันเก่าอ่ะอายุมันก็เยอะเฮ้ยนี่อู่ทองแล้วเว้ยแล้วนี่ฝาไอ้อู่นี่ดีกว่าฝาเยอะ โทนอันนี้อย่ามองข้ามนะเว้ยแกว่ามันกี่ชิ้นเนี่ยเท่าไหร่อย่ามองข้ามนะเว้ย
โอ้ยนี่ไม่มีอะไรเลยมีแค่เนี่ย
2 ล้านกว่าต้องยิ่งกว่าเกินอีก
อะไร
ก็นี่แพงอันนี้แพงอันนี้กว่ายังต้องรีบซื้อองค์เดียวอ่ะ องค์นี้พระเอก
องค์บนนั่น รัตนะนะ
ไหน
จีวรเนี่ยองค์นู้นน่ะตรง
ใช่ใช่
ธนบุรีอ่ะ
ดูพระทิพย์
ถ้าแท้ตายเลยตรงเนี้ย ถ้าแท้ตายกันไปข้างนะ
ถ้าแท้ก็ต้องมี8 ล้านนะ8 ถึง 10
มีโอกาสไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ดูไล่ๆดูไป ทำไมข้างในเขียวเหลือเกินเลย
จะผมต้องอะไรของข้างในแม่งเขียวเลยสงสัย เราแม่งไม่ได้เก่งแบบพระแบบนี้
แต่ฉันว่าไม่ ดูหลายคนอย่าประมาท
แต่นี้แท้เลย
โอ้ยมันบ้านี่มันแท้ตาปลา
เจ้าของเดียวกัน
เป็นได้เก๋เก่ากับแท้อยู่ด้วยกันได้
นี่มันระฆังนะ
นี่มันว่าระฆังอยู่แล้วไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องเถียงกัน
ไม่ต้องเถียงนะ
อยากจะอ่านที่นี่เธอแล้วมึงแปะมาหน่อย
อันนี้ซื้อชาวบ้าน
โชคดีใช่ไหมตอนนี้ตะวันระฆังจ่า
โอ้แต่ก็ซื้อไม่ถูกซื้อหลายล้าน
แขนมีโป๊หน่อยโป๊โบราณโป๊โบราณโป๊โบราณ
ใช่แขนโบราณ ล่างบนเลย
ไปทำให้ดีดิสองข้าง
ล่างบนเลยซ้ายขวาเลยข้างล่างข้างบน
ก็สองข้างอะ
นิดหน่อย
ไม่หักเลยเว้ย
แต่ไม่หักแต่ไม่หัก
พางี้แกอย่าเพิ่งขายดูไปดูไปนั่งสองนอนสองนั่งสองนอนสองเดี๋ยวแข็งเองอะ
เนี่ยแสดงว่าเดิมเขาต้องลงรักปิดทองทั้งองค์นะแล้วก็ลอกออก นะ เพราะพระเขา
ลอกโบราณเลยเนี่ย
รอบโบราณเพราะว่าพระที่ ลงรักแบบนี้ส่วนมากจะเป็นพระที่เทแล้วมันไม่สวยเป็นรูอะเขาก็เลยลองลงรักปิดทอง อย่างนี้ต้องมีหลายๆแสนนะ
ซื้อยังคำนวณซื้อยังหลายแสนเลย ชุดนี้ซื้อแพง ชอบ พระกูชอบเป็นเมื่อก่อนมันตอนนี้ยังท้อยังน้อยเมื่อก่อนนี้โอ้โหโคตรบ้าเลย ไอ้ฤาษีไข่ห้อยเหมือนแกอีก
อันนั้นซื้อมาไง
อ๋อชินสีอ่ะ
ชินสีอ่ะล่าสุดเนี่ย
โอ้ ไม่เอาไอ้ห่าเอ้ย เขาพอกผงอีกทีนะ แนวอยุธยา
อยู่ยานะ
อยุธยา 100% แสบ
สำลิด
คู่นี้ก็แสบไอ้ซิกซี่เนี่ยให้ดูดิ
นี่ เทิด
ไม่ใช่เธอหรอกผลิตคุณชัย
อันนี้คุณชัยอ่ะ
เก่าด้วย
ทำไมก็เท่อย่างนี้
เทสำริดนะ ดูดิรวมไปว่าซื้อมาถ้าเป็นเท่าไหร่เนี่ย แล้วไปไล่ซื้ออีก
นี่เขมร นี่ทวา
เพราะว่าอันนี้แสบเองดูสนิมดิส่องดิต้องส่องดู
โยกนะ
มันถึงจะมันนะฮะ พวกนี้เป็นแล้วเป็นเลยนะ
ไลฟ์ดีกว่า
ไปโทษเห็นนะ
เฮียสวัสดีเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เฮียเดี๋ยวผมจะทำบ้านอ่ะผมอยากได้สมเด็จโตองค์นั้นอ่ะเท่าไหร่
ตรงไหน
องค์ที่เฮียหล่อมา
เดี๋ยวดูก่อนดิ
อย่าลืมนะ
อาจจะให้ฟรีก็ได้
โอ้สาธุขอบคุณครับ
โอเคไปโทษ
เฮียสวัสดี
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม